แถวแถวหลักสี่นะ
ครับ
ครับไปดูโปลิสเทโรนะครับพบกับทางด้านของ SCG เมืองทองครับ แต่ชุดสีขาวนะครับทางด้านของ SCG ครับ SCG เมืองทองลูกนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็ปล่อยให้เกมเดินผ่านไปนานพอสมควรทีเดียวแล้วก็ไปย้อนดู
ครับ
VAR นะครับบอกว่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษ โดนเลยครับทางด้านของวิลเลียนพ็อปนะครับยิงประตูได้สำเร็จครับ และแน่นอนล่ะพอยิงเสร็จก็ต้องไปเปิดตัวโค้ชใหม่หน่อยนะครับมาริโอยูรอฟสกี้
ครับ เกรคูล่าครับเปิดยัดเข้ากลางครับอดิศักดิ์ศรีกำปังตีเสมอให้กับเทโร
3-4 นาทีเท่านั้นเองนะครับตามตีเสมอได้แล้ว แต่หลังจากนั้นครับ
ไปดูนี่ครบถัว
พิชาอุทราครับยิงเข้าไปนะฮะ แต่หลายคนแซวบอกโอ้โหมาริโอนี่มาแนวซาดิสเหมือนกันนะ
ครับโอ้โหใครยิงเข้านี่ก็ตบกระจายเลยครับ
คือแบบเนี่ยดูครับ แล้วเปิดตัวโค้ชใหม่ด้วยการยิง3ลูกนี้มา
ครับ ก็ชนะ 3-1 นะครับเมืองทองครับ
กับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเลียนพอป อ่ะนี่คือแต้มนะตอนนี้นะครับ10 นัดผ่านนะครับทางด้านของบีจีปทุมเนี่ย26 คะแนนนะครับเชียงรายตามมา 20 เท่ากับราชบุรีมิตรผลนะครับขณะการท่าเรือมีอยู่ 19 แต้มสุโขทัยทรูแบงคอกชลบุรีแล้วก็โปลิศเทโรนะครับ ไปดูครึ่งล่างของตารางกันอย่างรวดเร็วเลยครับ
3ทีมโซนตกชั้นนี่นะครับก็เป็นตราดประจวบแล้วก็ระยองที่สาหัสสุดคือ ระยองนะครับยังไม่ชนะใครครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 และอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับเรามีวิดีโอให้ได้ติดตามกันอีกเยอะอีกเพียบเลยนะครับและถ้าอยากดูกันแบบสดๆนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับทาง Facebook ของ TNN Live นะครับแต่จริงๆแล้วเอาแบบง่ายสุดๆก็กดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีช่องทางอื่นๆให้ได้ติดตามกันอีกเยอะเลยครับ